ให้แด่หลานๆทุกคน มีความสุขสนุกสนานกันดีอยู่ไหม โลกทุกวันนี้มีอะไรให้ทำเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เป็นโลกที่ไม่น่าเบื่อ ต่อให้อยู่กับบ้านคนเดียว ก็ยังมีมือถือ แชทหาคนนั้นบ้าง แชทหาคนนี้ที โลกโซเชียลมีเดีย ได้ยินมาว่าต่อไปเราไม่ต้องชาร์จแบตมือถือ เพราะหน้ากระจกมือถือเป็นโซลาร์เซลล์ชาร์จไฟเองได้ <laughs> แถมเรายังจะมี Wi-Fi จากดาวเทียม ไม่ต้องใช้เสาสัญญาณ มีรถไฟฟ้าความเร็วสูง หนองคายอุดร วิ่งแป๊บเดียว ตดยังไม่ทันหายเหม็นก็ถึงกรุงเทพซะแล้ว <laughs> ราคาค่าโดยสารก็ไม่แพงเหมือนเครื่องบิน <laughs> ไม่รู้ว่ากงจะอยู่ทันเห็นหรือเปล่า แต่ก็น่าจะทันนะ กงยังสมบูรณ์แข็งแรง ฟิตปังอยู่เลยนะ หลานๆบางคนอาจจะบอกว่ายุคนี้หากินยากเหลือเกิน คนเยอะแย่งกันทำมาหากิน แถมรัฐบาลก็ห่วยแสนห่วย ฟื้นฟูเศรษฐกิจไม่ขึ้น แต่กงว่ามันขึ้นอยู่กับมุมมองของเรามากกว่า ในโลกโซเชียลมันเอื้อประโยชน์เรามากเหลือเกิน ค้าขายก็ไม่ต้องอาศัยหน้าร้านก็รวยได้ มีงานประจำก็หารายได้เสริมในมือถือ เผลอๆรายได้เสริมได้มากกว่างานหลักซะอีกฮะ เห็นหลายคนเขาเลิกทำงานประจำมาเอาดีทางออนไลน์ <coughs> สบายกว่ากันเยอะเลย <coughs> ใครยังอยู่หลังเขาก็รีบออกมาซะ <coughs> ใครบอกไม่ถนัดก็ไปฝึกฝนเอา มันไม่ยากเหมือนแบกหาม จงใช้โลกให้เป็น ตามโลกให้ทัน แล้วมันจะตอบสนองเราได้อย่างดีทีเดียว กงก็ชักจะไปไกลละ กลับมากลับมานะ คลิปนี้เราจะมาสัมผัสพระพักตร์พระเจ้ากัน อะไรคือสัมผัสพระพักตร์พระเจ้า พระพักตร์ก็คือหน้าตา พระพักตร์พระเจ้าก็คือหน้าตาของพระเจ้า สัมผัสพระพักตร์พระเจ้าก็คือหน้าต่อหน้านะ หน้าต่อหน้า คุยกันซึ่งซึ่งหน้ากับพระเจ้า หลานๆก็คงบอกว่าโอ้โหมันเป็นไปไม่ได้ พระเจ้าเป็นใคร แล้วเราเป็นใคร พระเจ้าสุดแสนจะบริสุทธิ์ ส่วนเราก็หยาบแสนหยาบ เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาราคะ โลภโมโทสัน เห็นแก่ตัว มนุษย์ขี้เหม็นอย่างเราหรือ จะสัมผัสพระพักตร์พระเจ้าได้ นะ อย่างในศาสนาบ้านเราก็ต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ทำสมาธิเจริญเจริญวิปัสสนากรรมฐาน บำเพ็ญเพียรจนบรรลุฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ สภาวะจิตเข้าสู่เขตแดน โสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี อรหันต์ ว่าไปนู่น <laughs> ก็ไม่รู้ว่าอีกกี่ชาติ <laughs> อีกกี่ปีกี่ชาติ อย่างที่พระท่านกล่าวว่า ผู้ใดเห็นธรรมแล ผู้นั้นย่อมเห็นเราตถาคต ก็คือต้องทำตนให้ ถึงธรรมะจริงๆ จึงจะเห็นพระนิพพานได้ ยากสุดๆเลย ใช่ไหมหลานๆ ในไบเบิลภาคพันธสัญญาเก่า ก็มีมนุษย์เพียงไม่กี่คน ที่ได้สัมผัสพระพักตร์พระเจ้า เช่นโมเสสเป็นต้น เพราะยุคนั้นเป็นยุคพระบัญญัติ คือเป็นยุคของศาสนา ที่มนุษย์ต้องปฏิบัติให้ถึงความบริสุทธิ์ เหมือนศาสนาบ้านเราที่ต้องรักษาศีล ปฏิบัติธรรมให้บริสุทธิ์ แต่พอมาถึงไบเบิลพันธสัญญาใหม่ พระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า ก็ได้มาตายไถ่บาปให้เรา บนไม้กางเขน โลกก็เคลื่อนเข้าสู่ยุคพระคุณ คือยุคที่พระเจ้าอภัยบาปให้มนุษย์ทุกคน ผ่านทางพระเยซูคริสต์ บางทีหลานๆหลายคนที่ไม่เคยติดตามคลิปของก๋ง ก็อาจจะงงๆในสิ่งที่ก๋งพูด ก็เพื่อให้เกิดความเข้าใจแจ่มแจ้ง ก็ให้หลานๆย้อนกลับไปดูใน เฟซบุ๊ก ในเพจก๋งพาไป ในคลิปเรื่อง ไบเบิลคือพระสัญญาของพระเจ้า ก๋งอธิบายหนังสือไบเบิลไว้แล้ว ในคลิปเรื่องโลกสี่ยุค ก๋งอธิบายที่มาของยุค คนบาปยุคพระบัญญัติ ยุคพระคุณ และยุคอาณาจักร ในคลิปเรื่องเรามารู้จักพระเยซูกันเถอะ ชีวประวัติพระเยซู พระเมสสโปดก เราเป็นใครในพระคริสต์ และจงหยั่งรากลึกในพระคริสต์ ก๋งอธิบาย ว่าพระเยซูเป็นใครมาจากไหน ไถ่บาปให้เราได้อย่างไร สาระสำคัญที่สุดก็คือ พระเยซู คือผู้ที่มาเปลี่ยนยุคเปลี่ยนศาสนา หรือยุคพระบัญญัติให้กลายเป็นยุคพระคุณ อันนี้ก็อยู่ในคลิปพระเจ้ากับศาสนา <laughs> ก๋งแนะนำหลายคลิปซะเหลือเกิน ก็ไม่รู้หลานๆจะสนใจกลับไปดูไหม แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ยุคนี้เราอยากรู้เรื่องอะไรเราเข้าเราก็เข้า Google ใช่ไหม อยากรู้เรื่องพระเจ้าเรื่องพระเยซู ก็เข้าเฟซเข้าเพจก๋งพาไป รับรอง ก๋งคุยสนุกไม่น่าเบื่อ เอาละเรากลับมาที่สัมผัสพระพักตร์พระเจ้า ก็คือ เราจะคุยกับพระเจ้าได้ยังไง อันดับแรก เราต้องเชื่อจริงๆว่าพระเยซูมาตายไถ่บาปให้เราแล้วบนไม้กางเขน แล้วต้อนรับพระเยซู มาอยู่ในชีวิตของเรา อ่าซึ่ง อ่าก็อยู่ในคลิปเมรี่คริสต์มาสปี สองพันสิบเก้า แค่นี้พระเจ้าก็อภัยบาปให้เราแล้ว ไม่ต้องทำบุญเพื่อหนีบาป ตายแล้วก็ได้ไปสวรรค์แน่นอนนะ ยังตอนยังมีชีวิตอยู่ก็จะได้สัมผัสพระพักตร์ของพระของพระเจ้า คือรู้จักพระเจ้าแบบหน้าต่อหน้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ คือพระเยซูเปรียบเหมือนเป็นปลั๊กสายไฟ เราเป็นเหมือนเครื่องไฟฟ้า พระเจ้าเป็นต้นต่อแหล่งไฟแหล่งพลังงานไฟฟ้า พอเสียบปลั๊กไฟพระเยซูปุ๊บ พลังไฟฟ้าจากพระเจ้าก็พุ่งเข้าหาเราเครื่องไฟฟ้าทันที โอ้โห อะไรมันจะง่ายปานนั้น <laughs> อันนี้มันก็ขึ้นกับ ขึ้นอยู่กับยุคสมัยยังไงล่ะนะ ยุคพ่อแม่ของเราค้าขายต้องหาทำเล ลงทุนสร้างอาคาร เสียเงินค่าเช่าที่ ยุคของหลานๆค้าขายบนโลกออนไลน์ ไม่ต้องทำเล ไม่เสียค่าเช่าที่ ลงทุนน้อยกำไรเยอะ ทุกอย่าง มันขึ้นอยู่กับยุคสมัยใช่ไหมหลานๆในยุคของเรานี้เป็นยุคพระคุณ เป็นยุคที่พระเจ้ากรุณาต่อมนุษย์มากๆเมื่อเราบังเกิดใหม่เป็นคริสเตียนทารก ก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักพระเจ้า แต่พอโตเป็นคริสเตียนวัยรุ่น ก็เริ่มเถียงกับพระเจ้าทะเลาะกับพระเจ้า และเมื่อเติบโตเป็นคริสเตียนผู้ใหญ่ เราก็จะเริ่มพูดคุยกับพระเจ้ารู้เรื่อง ทุกอย่างมันเป็นขบวนการการเติบโตฝ่ายวิญญาณ เอาไว้โอกาสหน้า ก๋งจะคุยเรื่องประสบการณ์การสัมผัสพระพักตร์พระเจ้าของก๋งให้ฟัง โปรดติดตาม บาย